ไตเสื่อมท้องผูกทำยังไงดีคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับตี้ธนเวชนะครับจากช่องสาระความรู้เพื่อสุขภาพ Gelokgood ครับก็วันนี้นะครับมีคำถามนะครับถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับว่าเป็นไตเสื่อมแต่ว่ามีอาการท้องผูกร่วมด้วยเนี่ยจะทำยังไงดีนะครับอันดับแรกนะครับก็ต้องดูก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วเราเนี่ยได้จำกัดในเรื่องของการรับประทานน้ำอย่างไรบ้างนะครับเพราะต้องดูในเรื่องนี้ก่อนนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่าอาการท้องผูกครับมันอาจจะเกิดขึ้นได้จากการที่เรารับประทานน้ำน้อยจนเกินไปนะครับซึ่งในบางกรณีเนี่ยก็จะเกิดกับผู้ป่วยที่เรียกได้ว่ากลัวในเรื่องของอาการบวมนะครับก็เลยทำการจำกัดการทานน้ำเองโดยปกติแล้วนะครับการรับประทานน้ำนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 8-10 แก้วต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับเบื้องต้นถ้าเรามีอาการท้องผูกให้กลับมาดูก่อนนะครับว่าเรารับประทานน้ำในปริมาณที่เหมาะสมแล้วหรือยังนะครับยกเว้นในกรณีของผู้ป่วยไตที่มีอาการบวมนะครับซึ่งคุณหมอเนี่ยก็จะจำกัดในเรื่องของการรับประทานน้ำอาจจะอยู่ที่ปริมาณ 1 ลิตร 800 ml หรือ 700 ml เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าอาการบวมของเรามีมากมีน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งเราก็จะมีทริคเล็กๆนะครับในกรณีที่คุณหมอเนี่ยแนะนำให้คุมในเรื่องของปริมาณการรับประทานน้ำหรือว่าทานน้ำเพียงพอแล้วนะครับแต่ว่ายังมีอาการท้องผูกอยู่นะครับทริคง่ายๆนะครับสำหรับผู้ป่วยไตนะครับก็คือแนะนำให้รับประทานนะครับน้ำอุ่นนะครับผสมกับมะนาวนะครับน้ำมะนาวเนี่ยคั้นลงไปประมาณครึ่งลูกนะครับทุกเช้านะครับหลังจากตื่นนอนนะครับช่วยในเรื่องของการเพิ่มนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำให้ตัวอุจจาระเนี่ยอ่อนตัวลงซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการท้องผูกเนี่ยทำให้การขับถ่ายเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าอาการท้องผูกแล้วถ้าเกิดอุจจาระออกมาเนี่ยมีเลือดปนเข้ามาด้วยนะครับก็แนะนำให้รีบเข้าไปปรึกษาแพทย์นะครับอาจจะมีอาการแทรกซ้อนขึ้นมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบนะครับเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.